นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ บทที่ 3 แค้นของราม พันดาวนั่งลงที่ห้องรับแขกของบ้าน ซึ่งเป็นบ้านของชายหนุ่มที่เธอชอบพอเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้บิดาของพันดาวกำลังทำธุรกิจกับรามอยู่ บริษัทของรามนำเข้าอุปกรณ์เทคโนโลยีจากเมืองนอก โดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ซึ่งก็เป็นเส้นสายของกลุ่มทุนลีนั่นแหละ รามมี connection ในต่างประเทศ เขาได้รับราคาต้นทุนมาแสนต่ำ แถมสินค้ายังมีคุณภาพอีก ดังนั้นกำไรต่อหน่วยจึงสูงมาก ส่วนบริษัทของพันดาวนั้นเป็นศูนย์กระจายสินค้าให้กับเขา เดี๋ยวคุณรามลงมานะคะ น้อยเดินเข้ามาบอก จากนั้นก็ยกน้ำมาให้แขก พันดาวกล่าวขอบคุณด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เธอเฝ้าสำรวจบ้านหลังสวยของชายหนุ่ม แต่ก่อนนั้นไม่มีใครกล้ายุ่งกับรามหรอก ด้วยว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูของกลุ่มทุนรัตนะ ซึ่งนี่คือคำสั่งของบิดาของราม รามควานหาคนที่จะมาสนับสนุนเขา แต่ไม่มีใครเลยที่จะกล้างัดข้อกับกลุ่มทุนรัตนะ จนกระทั่งกลุ่มทุนของลียื่นเข้ามาสนับสนุน และในตอนนั้นคนในแวดวงธุรกิจถึงได้กล้าเข้ามาใกล้ราม ตอนนั้นครอบครัวของพันดาวนั้นถือเป็นเจ้าแรกที่ได้เข้าร่วมเป็น partner ของรามซะด้วย สวัสดีครับดาว สวัสดีค่ะราม พันดาวลุกขึ้น หลังจากได้ทำงานกับผู้ชายตรงหน้าหลายครั้งแล้ว เสน่ห์ของรามทำให้เธอหลงไหลเคลิบเคลิ้ม ตอนรามมาทำงานด้วยความตั้งใจนั้น เธอมองว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ อีกทั้งเขายังเป็นผู้นำที่ดีในการทำงาน เป็นคนมองเกมธุรกิจขาด เขาทำให้บริษัทพันดาวมีกำไรขึ้น ส่วนเขาเองก็เหมือนจะลืมตาอ้าปากได้ ดูจากทุกสิ่งที่เขามีในตอนนี้สิ ดาวมีอะไรหรือเปล่า รามข่มจิตใจของตัวเอง แม้จะรู้สึกไม่พอใจสีดา แต่ตอนนี้รามต้องลงมาต้อนรับแขก เขานั่งลง พร้อมๆกับมองพันดาวที่ส่งยิ้มมาให้ รามรู้ดีถึงความรู้สึกที่พันดาวมีให้ ชายหนุ่มระมัดระวังตัวเองมาเสมอ แต่ครั้นจะเอ่ยกับอีกฝ่ายตรงๆ เขายังคิดว่ามันไม่ใช่เวลาหรอก เพราะจะทำให้มีเรื่องบาดหมางและไม่สบายใจต่อกันมากกว่า รามยังอยากได้ความร่วมมือของครอบครัวพันดาวอยู่ เพราะในปีนี้เขาวางแผนจะใช้หนี้อีสวนให้หมด แล้วเราสองคนจะได้หมดหนี้ต่อกันซะ 100 ล้านที่เขาคืนให้อีสวนในปีนี้ เป็นเพียงแค่ดอกเบี้ยเท่านั้น และรามหวังว่าปีหน้าจะชดใช้เงินต้นให้หมด ดังนั้นในเมื่อไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร รามก็เลยต้องทำดีกับพันดาวให้มากขึ้น ดาวอยากไปดูรถใหม่นะคะ ก็เลยว่าจะชวนรามไปดูด้วยกันสักหน่อย คือผม ชายหนุ่มยึกยัก ถ้าเป็นเรื่องของงานรามไม่เคยปฏิเสธ แต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัว แถมวันนี้ยังเป็นวันหยุด ปกติรามจะขอบ่ายเบี่ยง ทว่าวันนี้เขารู้แล้วว่าเมียของเขานอกใจกัน รามเองก็เลยอยากจะเอาคืนสีดาบ้าง ไปสิครับ รามยิ้ม ก็ในเมื่อสีดาทำได้ แล้วทำไมคนแบบเขาจะทำบ้างไม่ได้ล่ะ เขาหันไปหาน้อย แล้วสั่งให้ไปตามสีดามา ไม่ถึง10 นาที ผู้หญิงที่เขารู้สึกอยากเอาคืน ก็มายืนอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว ดา นี่คุณพันดาว ดาวครับ นี่สีดา ชายหนุ่มแนะนำคนทั้งสองให้รู้จัก อ๋อ คุณดานี่เอง ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ใครจะไม่รู้จักสีดาล่ะ เธอคือผู้หญิงที่ทำให้รามเหลือแต่ตัวเท่านั้น ก็เขาตัดสินใจเลือกคนรักมากกว่าครอบครัว แต่เมื่อปีที่แล้วนั้น พันดาวเห็นว่าสีดาไปทำงานกับอีสวน แล้วทำไมตอนนี้ เธอถึงกลับมาอยู่กับรามได้ล่ะ รามไม่เคยเล่า ไม่เคยพูดถึงสีดาให้ฟังเลย พันดาวนึกว่าคนทั้งคู่เลิกรากันแล้วเสียอีก สวัสดีค่ะคุณพันดาว สีดายกมือไหว้คนเกิดก่อน อีกทั้งยังเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของสามีอีก พอดีดาวว่าจะมาชวนรามไปดูรถนะคะ ก็ในเมื่ออยากได้ พันดาวก็ต้องหน้าด้านเข้าไว้ ถ้ารามไม่ว่าอะไร เธอก็แค่ไปต่อ สีดาเงยหน้าขึ้นไปมองคนรัก หัวใจของเธอเกิดความไม่สบายใจบางอย่าง เธอรับรู้ได้ว่า พันดาวกำลังสนใจในตัวของเขา ทำไมรามถึงไม่เคยเล่าให้เธอฟังกันนะ ทันนั้นคำถามก็เกิดขึ้นในหัวใจของหญิงสาว ปกติแล้ว ถ้าเกิดมีผู้หญิงเข้ามาหา รามจะบอกกับสีดาทุกรอบ ถึงแม้ว่าจะเป็นชายหนุ่มที่แสนสมบูรณ์แบบ รามสามารถเลือกใครก็ได้ จะมีใครก็ได้ทว่ารามกลับเลือกแค่เธอ และเขาก็มองแค่เธอเพียงคนเดียวมาตลอด แม้รามจะมีผู้หญิงพร้อมเสนอตัวให้ทว่าเขาไม่เคยชายตาแลใคร ตลอดเวลาที่คบหาด้วยกันมานั้น รามทำให้เธอเห็นว่า เขารักและมั่นคงกับเธอเพียงใด ดังนั้นสีดาจึงเชื่อใจรามมาเสมอ ค่ะ พันดาวตอบรับ หันหน้ากลับมาหาสีดาต่อ ขอโทษด้วยนะคะคุณดา วันหยุดแท้ๆเลย ไม่ต้องขอโทษดาหรอกครับ ไปกันเถอะ ผมไปชุดนี้ล่ะ รามหันไปยิ้มให้กับลูกสาวของหุ้นส่วน แล้วจะกลับมากี่โมงคะพี่ราม หัวใจของสีดาเว้าแหว่งนี่เขางอนเธอถึงขนาดต้องประชดกันเลยเหรอ เธอเดินเข้าไปหาคว้ามือของรามเอามากุมไว้ สีดาแสดงความเป็นเจ้าของต่อหน้าพันดาวประกาศให้หล่อนรู้ว่านี่เป็นผู้ชายของเธอนะ ไม่มีวันที่สีดาคนนี้จะยกรามให้กับผู้หญิงอื่นใดหรอก ทว่าร่างกายของสีดากลับเย็นวาบหัวใจหน่วงหนึบเธอรู้สึกได้ถึงความห่างเหินที่รามมีให้แล้ว รามปลดมือของเธอออกเขาทำท่าเฉยชาต่อกันมากเหลือเกิน นี่ มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากันนะพี่ราม ยังบอกไม่ได้ไม่ต้องรอกินข้าวเย็นละ วาจาของรามเรียบนิ่งสีหน้าแสดงออกว่าเหม็นเบื่อเธอมากแค่ไหนก่อนที่เขาจะหันไปหาพันดาวปล่อยให้อีกฝ่ายควงแขนแล้วทั้งคู่ก็เดินออกจากบ้าน รถคันหรูของรามเข้ามาจอดที่บริษัทขายรถยนต์แล้วชายหนุ่มโทรหาคนรู้จักของตัวเองเอาไว้รามพาพันดาวเข้าไปด้านในก่อนกลายเป็นว่ารามเหมือนอนุญาตให้พันดาวควงแขนหลังจากลงมาจากรถพันดาวก็ไม่ยอมปล่อยมือจากแขนของเขา คุณชอบรุ่นไหนครับ รามถามพันดาวขณะในใจเอาแต่คิดถึงสีหน้าอันแสนระทมของสีดา เขารู้สึกสะใจอยู่ไม่น้อยมันเหมือนกับว่าความเจ็บปวดทรมานของเธอที่แสดงออกมานั้นทำให้แผลของรามรู้สึกดีขึ้น ความระแวงสงสัยในตัวของอีกฝ่ายหายไปแล้ว ก็มันมีหลักฐานพิสูจน์แล้วนี่ ยังไงซะสีดาคนนี้ก็ไม่ใช่คนดีหรอก แหมพูดยังกับว่าจะซื้อให้ดาวงั้นละค่ะ ร่างบางเดินดูรถสัญชาติเยอรมันก่อนยี่ห้อนี้พันดาวคุ้นเคยและชอบใช้มันมากเหมาะสำหรับผู้หญิงอาจจะไม่ปราดเปรียวเหมือนซุปเปอร์คาร์อะไรทำนองนั้นทว่าก็สมฐานะเพราะโดยส่วนมากแล้วพันดาวจะมีคนขับรถไม่ค่อยได้ขับเองสักเท่าไหร่ ถึงผมจะไม่รวยเท่าบ้านคุณแต่ถ้าราคาไม่ได้แพงมากผมจ่ายให้คุณได้นะ รามเดินไปช่วยอีกฝ่ายเลือกรถก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเหมือนกันไม่ใช่หรอ ก็รามอยากเอาใจครอบครัวของพันดาวอยู่และอีกอย่างตอนนี้เขาก็ยืมมือเจ้าหลอนทำร้ายความรู้สึกของสีดาอยู่เช่นกัน แค่เนี้ยคุณก็เก่งมากแล้วล่ะค่ะราม ไม่เก่งได้ยังไงล่ะภายใน1 ปีรามสามารถทำกำไรมหาศาลกิจการของที่บ้านของเธอได้รับอานิสงส์ผลบุญไปด้วยแถมตอนนี้ยังมีกลุ่มทุนลีคอยสนับสนุนอีก ขอบคุณครับ รามไม่ได้ถ่อมตัวหรอกคำชมนะรับเอาไว้ก็ดีแล้วชายหนุ่มเดินไปที่รถรุ่นหนึ่งราคามันไม่ได้แพงมากกับกระเป๋าของเขาอีกอย่างมันก็ดูสมฐานะของหญิงสาวไม่ได้ดูแย่ถ้าเกิดสาวสังคมอย่างพันดาวจะขับรถรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นยังไงครับ นี่จะจ่ายให้ดาวจริงๆหรอคะ รามหันมายิ้มหวานเป็นคำตอบ ผู้หญิงนี่ก็นะ ผู้ชายจะซื้อของให้หน่อย ก็เป็นต้องดีใจทุกรายนั่นแหละ เหมือนกันกับสีดาไม่มีผิด แต่รายนั้นไม่ได้ชอบของแพงสักเท่าไหร่ ตลอดระยะเวลาที่อยู่กันมา สีดาชอบของที่เขาใส่ใจในการให้ มากกว่าของที่ราคาสูงลิ่ว เช่น สูททำงานที่เขาพาไปสั่งตัด เธอชอบมันมากกว่าเวลาที่เขาพาไปซื้อ ดอกไม้ช่อสวยที่เขาปลูก เธอชอบมันมากกว่า ช่อดอกไม้ราคาแพงที่เขาสั่งจากร้านไปให้ อาหารที่เขาทำให้เธอรับประทาน เธอรักมันมากกว่า การที่เขาพาไปทานในร้านหรูหราและราคาแพงมากๆอีก แต่ช่างสิ จะไปนึกถึงทำไมล่ะ ผู้หญิงที่กล้าสวมเขาให้เขาแบบนั้น เธอจะไม่ได้รับความใจดีจากเขาอีกต่อไปแล้ว รามเอาแต่ครุ่นคิดถึงบางคน ซึ่งทำให้เขาอยู่ไม่เป็นสุข โดยไม่รู้ตัว ใบหน้าหล่อเหลาของเขา พลันปรากฏความน่ากลัวในสายตาของพันดาวเข้าซะแล้ว รามคะ ครับ สติของชายหนุ่มกลับมาอยู่ปัจจุบัน รามก้มลงไปมองร่างเล็กที่เรียกเขาอยู่ มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอก ตกลงเอารุ่นนี้ไหม ผมว่ามันเหมาะกับคุณดีนะ เหมาะกับดาวยังไงหรอคะ ดีไซน์สวย ดูแพง ดูดีมีระดับ รามเอาใจอีกฝ่าย เขาปากหวานกับพันดาวเพื่อจุดประสงค์หลายอย่าง จะว่าไปแล้ว หล่อนก็เหมือนหมากในกระดานของเขานั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปหรอก พันดาวทินกรนั้น เธอร่ำรวยมาก ถึงจะไม่เท่าอดีตของครอบครัวเขา แต่ก็ติดอันดับในเมืองไทย อีกอย่าง คุณสมบัติของพันดาวก็ครบครัน หน้าตาสะสวยไม่แพ้สีดาหรอก ก็ถ้าเผื่อว่าเขากับพันดาวเข้ากันได้ บางทีหลังจากที่เขาจัดการสีดาให้สะสมกับความแค้น รามอาจจะคบหากับพันดาวก็เป็นได้ เกินไปแล้วค่ะราม ดาวก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ได้ยินชายที่ตัวเองชื่นชอบ เอ่ยปากชมแบบนี้ มีใครบ้างที่จะไม่รู้สึกดีล่ะ แต่ผมก็พูดจริงนะดาว เอาเป็นว่าเราเลือกสีกันดีกว่า นี่ตกลงจะซื้อให้จริงเหรอคะ พันดาวเป็นปลื้มอย่างมาก แล้วทำไมผมต้องหลอกคุณด้วยล่ะครับ จ่ายแค่นี้คงไม่ทำให้เขาจนลงหรอก เอาน่า ถือเป็นค่าตอบแทนที่เอาเธอเป็นหมากก็แล้วกัน ไม่เอาค่ะราม ดาวมีเงินนะคะ ผมรู้ว่าคุณรวย แต่ว่าผมอยากซื้อให้ ชายหนุ่มยังคงคะยั้นคะยอไม่ยอมหยุด ดาวจ่ายเองได้ค่ะ หรือว่าคุณไม่อยากรับไมตรีจากผม รามใช้ไม้เด็ดจากใบหน้าที่ยิ้ม ตอนนี้ลดลงเป็นใบหน้าของความน้อยใจแล้ว โถ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ ก็ได้ค่ะ ดาวรับไว้ก็ได้ หัวใจของพันดาวเต้นรัว รู้สึกตัวเองมีความสุขมาก หรือว่าตลอด1 ปีที่ร่วมงานกับรามนั้น เขาไม่เคยจะให้ความสนิทสนมเป็นส่วนตัวแบบนี้ โอเคครับ แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ผมนึกว่าคุณจะรังเกียจผมซะอีก บ้า ใครเขาจะไปคิดอย่างนั้นล่ะคะ รอยยิ้มไม่ได้จางหายไปจากใบหน้าสวยของพันดาว ผู้ชายอะไรกันนะ ช่างเอาอกเอาใจผู้หญิงซะจริง พันดาวเดินตามอีกฝ่ายไปที่โซน ซึ่งดูแลลูกค้าเพื่อเลือกสีรถ เอารุ่นนี้ครับ เอาสีนี้ ผมจองเลย มีรถเมื่อไหร่ สำหรับคุณรามแล้วพิเศษครับ ไม่เกินอาทิตย์หน้าแน่นอน ได้ครับ งั้นอาทิตย์หน้าผมจะมารับรถก็แล้วกัน หลังจากที่ทำสัญญาจองรถเรียบร้อย รามพาพันดาวออกจากบริษัท ในหัวของชายหนุ่มเต็มไปด้วยแผนการมากมายที่จะทำร้ายความรู้สึกของสีดาแล้ว เขารู้เธอนอกใจกัน แต่เขายังไม่ปล่อยสีดาไปหรอก เพราะรามอยากจะแก้แค้นให้สมใจซะก่อน เขาเกลียดการที่เธอทำเหมือนยังรักเขา ทั้งที่เธอนอนกับอีสวน แล้วเธอจะกลับมาทำซากอะไรล่ะ ก็ในเมื่อเธอน่ะ ปันกายปันใจให้คนอื่นไปแล้วนี่ หิวข้าวแล้วล่ะค่ะราม งั้นหรอครับ เดี๋ยวผมพาคุณไปทานอะไรดีกว่านะ คิดถึงเรื่องแก้แค้นได้ไม่เท่าไหร่ รามก็ต้องหลุดออกมาจากภวังค์อีกครั้ง วันนี้คุณแม่ของดาวทำขนมจีนน้ำยาหลายอย่างเลยนะคะ รามชอบกินไหม กำลังนึกอยากกินพอดีเลยครับ อันที่จริงแล้ว รามกำลังลำบากใจอยู่ว่าจะพาเธอไปทานอะไรดี งั้นไปทานที่บ้านของดาวนะคะ ได้ครับ เขายังคงยิ้มและมองไปข้างหน้า ในหัวเริ่มคิดแผนการแก้แค้นสีดาแล้ว สีดาจะต้องเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น เอ๊ะ ว่าแต่รามคะ พันดาวถามขึ้น เธออยากจะสานสัมพันธ์กับผู้ชายคนตรงหน้าต่อ แต่เธอต้องรู้ซะก่อนว่าสถานะของเขาตอนนี้โสดหรือเปล่า ครับ ชายหนุ่มหันมายิ้ม ดวงตาของรามอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่ง คือ คุณกับสีดาเป็นอะไรกันงั้นหรอคะ หลังจากที่ถามออกไปแล้ว หัวใจของพันดาวเต้นรัวไม่ยอมหยุด เธอกำลังรอลุ้นกับคำตอบว่า รามจะบอกกับเธอว่า เขากับผู้หญิงร่วมบ้านคนนั้น อยู่ด้วยกันในฐานะอะไรกันแน่ นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ